สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทาน รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะดอกบัวพุ่มธาดานะคะสวยๆเลยนะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะนี่ค่ะเรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว65เซนติเมตรค่ะจำนวน4เส้นและริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว35เซนติเมตรค่ะจำนวน8เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะเริ่มจากริบบิ้นความยาว65 เซนติเมตรนะคะเราจะพับเข้ามาค่ะให้เหลื่อมกันประมาณ3เซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่1ค่ะจับมาเส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2เส้นที่4ค่ะสอดมาในรูที่1ค่ะอ้าออกค่ะรวบเส้นที่3ขึ้นมานะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้เอาเส้นที่1พับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะเส้นที่2พับเฉียงลงมา เส้นที่3พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่4ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะเราจะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะคะเอาเส้นที่1ค่ะจับขึ้นมา เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3ค่ะนี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะ4เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนี่นะเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่3ไป นะคะ นะเสร็จแล้วเราก็สอด รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะคะ พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะจับริบบิ้นขึ้นมาค่ะนับ1 2 3 4 5นะคะพาดข้าม5นะคะนี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้น2เส้นสุด2เส้นอยู่ใกล้ๆตัวเราแบบนี้นะจับพาดข้าม5เส้นไปค่ะ นะคะจับพาดข้าม5เส้นไป เสร็จแล้วเราก็จะเหลือริบบิ้น5เส้นสุดท้ายนะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ สอดมานะคะ สอดมารูที่1นะ จับพาดโค้งมาแบบนี้นะคะสอดรูที่1ค่ะลอด2เส้นมา เราจะ สอดลอดรูที่1เสมอนะคะ นะ รูที่1ค่ะลอด3เส้นมา เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ค่ะลอด5เส้น มานะคะนะ แบบนี้เราก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงไล่ทีละเส้นนะคะ ดึงไล่ทีละเส้นมานะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปค่ะ1 2 3นะคะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นะคะ พอได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะสอดรูถัดมานี่ค่ะลอด2เส้นมานะคะนี่นะ นี่นะสอดรูนี้ลอด2เส้นนะคะลอดมาแบบนี้ นี่ค่ะดึงมา นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะสอดลอด3เส้นไปนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว35เซนติเมตรค่ะจำนวน8เส้นนะคะ สอดลอดไปนะคะนี่นะ1 2 3นะคะสอดลอด3เส้นไปนะ คะ นี่ค่ะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นนะคะโค้งมาแบบนี้นะสอดลงรูนี้ค่ะ จับโค้งมาตรงๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สอดรูนี้ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะแบบนี้นะง่ายๆเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดตามแนวริบบิ้นนะคะสอดไปลอด3เส้นไปนะ1 2 3นี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ กลับมาด้านนี้นะ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลังข้ามหนึ่งเส้นนี้มาสอดรูนี้ค่ะ สอดลงไปนะคะคล้องเข้าไปในกลีบเส้นสีแดงนะคะ คล้องเข้าไปในกลีบสีแดงนะ คะดึงมาแบบนี้ นะคะดึงลงมาแบบนี้นะคะ นี่นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จับตะแคงมาด้านนี้ค่ะ พับขึ้นด้านบน ปิดเป็นกรวยมาแบบนี้นะคะ อันนี้เราตัดมาสั้นไปนิดนึงนะคะ เพื่อนๆตัดมา35นะคะ พอดีนะคะ นะ เสร็จแล้วเราก็ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ พับขึ้นด้านบนค่ะ ปิดเป็นกรวยมาแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวพุ่มธาดานะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ